ว่า พี่นาวินเป็นแฟนหนู
ใครพูด
พี่อุ่น
ค่ะ
เหรอพี่อุ่นนะเอาใหม่ดิพี่อุ่นว่าไง
แล้วทำไม
พี่อุ่นพูดว่า พี่นาวินอะเป็นแฟนหนู
แล้วเป็นอะไรกัน
เหรอ
สรุปหนูเป็นอะไร แม่บอกว่าเป็นอะไร
เป็นเพื่อน
เออ
เออ
พี่อุ่นทำไม
มั่ว
เหรอ
ดีไหมแบบนี้
ไม่ดีเลย
นี่ผมพูดไม่ดีเลยใช่ป่ะ
ไม่ดีเลย
เออ ต้องจัดการไหม
ต้อง
ต้องจัดการนะให้ใครจัดการ
พี่อุ่นพูดอะไร
หมา
ให้แม่หรือให้อานิว
ให้อันนิว
เดี๋ยวให้อานิวให้อานิวดูวิดีโอนะแล้วบอกว่าให้อานิวบอกพี่อุ่นว่าไม่ใช่แฟนนะพี่อุ่นทำไมพี่อุ่นพูดอะไร
เออ อืม
พูดมั่วเปล่าอ่ะดูเร็วๆบอก
พี่อุ่นบอกหนูว่าอะไรจัดบอกกล้องไปเลยให้กล้องไป
พี่อุ่นอะพี่อุ่นพูดว่าพี่นาวินเป็นแฟนหนู
เหรอเออแล้วหนูบอกพี่อุ่นว่าอะไร
ใช่ พี่นาวินไม่ได้เป็นแฟนหนูเป็นเพื่อน
เหรอ
หันมาทางกล้องส
หันมาทางกล้องิสิบอกสิหนู
หันมาทางกล้องสิ
บอกพี่อุ่นว่าอะไรเนี่ยหนูบอกเนี่ย
พี่อุ่นอะบอกว่าพี่อุ่นบอกว่าหนูบอกว่า พี่นาวินอะไม่ใช่แฟนน้อง
เออ
เออ แฟนไม่ได้ใช่ไหม
แฟนไม่ได้
เออเด็กอยู่ใช่ป่ะ
อย่างนี้ต้องเดี๋ยวพี่อุ่นมาต้องจัดการพี่อุ่นแม่ก็จะตีพี่อุ่นเลยโอเคไหม
ใช่ไหม จัดการไหม
ว่าพี่อุ่นเลยนะว่าพูดมั่วใช่ไหม ใช่ไหมคะอย่าไปจับ
จะหายแล้วลูกใกล้หายแล้ว
ว่าพี่อุ่นว่าพูดมั่วใช่ไหมคะ
เออจัดการเลยเดี๋ยว ฟ้องเดี๋ยวไปฟ้องพ่อพี่นาวินเลยใช่ป่ะ ดีไหม ฮะพี่นาวินเขาดูแลหนูใช่ป่ะ
ไหนหันมาคุยกับกล้อง
เขาเป็นเพื่อนหนูใช่ไหม ฮะ พี่นาวินดูแลหนูไหม พี่นาวินตามใจหนูไหม
ตามใจ
ตามใจหนูเออ
ปังเอามา
เป็นพี่หนูใช่ไหมเขาเป็นพี่หนูเฉยๆใช่ไหม
อุ้ย
เออ พี่อุ่นนี่ไม่ได้เรื่อง
ขยับรถ